ใครเชื่อเหตุผล จ้านี่สำคัญเนาะ เป็นกฎสากลโลกที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่พ้น เพราะฉะนั้นควรจะศึกษาเรียนรู้เอาไว้ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นี่นะจ๊ะ อย่างน้อยก็ให้มีความรู้ความรู้พอที่จะ ติดขาติดแข้งไม่ถึงกับ จ้าไม่ถึงกับใส่บาตรแบกขาให้มันหนักนะเนาะ เวลาเราจะมันจะต้องใช้มันจะได้มีนี่เนาะ นี่สำคัญนะจ๊ะ ดีไหม อย่าลืมนะต้องทำใจใสๆ ดีไหมจ๊ะ แล้วเวลาพระนิพพานที่คุณหลวงปู่ ท่านส่งผังส่งบุญมา เราจะได้รับได้เต็มที่ไง ซึ่งจะทำให้เราพรุ่งนี้เราจะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆนี่นะ ดีไหม